มินกล้าใส่ชุดเอวลอยแบบนี้นะคะ ต้องยกความดีให้ Dilizel Fiber ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้นะบอกได้เลยว่าเป็นตัวช่วยในเรื่องของการขับถ่ายให้กับมีนได้ดีมากๆเลย ปกติเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นท้องผูกท้องอืดนะคะ รู้สึกว่าอาหารไม่ย่อยเลย ตื่นมานี่โอ้โหพุงนี่คือป่องมาเลยทุกคน แต่ว่าหลังจากที่ได้ทานนะคะรู้สึกได้เลยว่าตื่นเช้ามาเนี่ยโอ้โหขับถ่ายดีมากๆคล่องมากๆเลย แล้วพอขับถ่ายดีทุกวันนะคะ นี่พุงหายไปเลยทุกคนไม่มีพุงมากวนใจเลย สามารถที่จะใส่ชุดเอวลอยแบบนี้ได้อย่างมั่นใจเลยทุกคน และที่สำคัญตัวนี้นะคะ เขาไม่มีผลข้างเคียงทานแล้วเนี่ยไม่รู้สึกว่าเวียนหัวใจสั่นโยโย่ต่างๆ ไม่มีแน่นอน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็นดีท็อกที่จะช่วยในเรื่องของการขับสารพิษให้กับร่างกายของเรา ช่วยบำรุงในเรื่องของลำไส้นะคะ ในเรื่องของการขับถ่ายได้ดีมากๆเลยสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะ ตัวช่วยในเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยแนะนำเป็นเจ้าตัวนี้เลยค่ะ Dilizel Fiber กล่องนี้เลยนะทุกคน
เพียงแค่ฉีกซองไฟเบอร์นะคะ ลงในน้ำนะคะ ที่เป็นน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุณหภูมิห้องก็ได้ค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ดื่มได้เลยก่อนนอน สิบห้า นาที จะช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลในระบบขับถ่ายค่ะ ดูแลสุขภาพของเราเป็นหลักเลย และด้วยสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นพรีไบโอติกที่มากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย มิลลิกรัม เมลอน เอส โอ ดี หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะคะ ที่นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศส เป็นดีท็อกที่ปลอดภัยนะคะ ทานแล้วเนี่ยไม่ปวดบิดไม่มวนท้องแน่นอนค่ะ ราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ